สบายดีท่านผู้ชมวันนี้มาพบพ่อกับพวกเข้าอีกแล้วเนาะสบายดีวันนี้ท่านท่านผู้ชมมาปิดปากเตาเนาะหลังจากที่เฮ้าเอาพื้นลงเต็มแล้วข้างนี้เป็นข้างจองท,ที่เฮ้าเอาพื้นลงเส่เตาของเฮาเนะสว่ว่ารอบนี้เป็นรอบพี่ซอ,องแลนะ้วเนาะ เอาพื้นลงเตาไปรอบที่สองนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้กำลังขุดเอาขี้ดินนะ้มาปิดปิดปากมนะันเนาะขุดเอาดินเนาะกอยตมเพื่อไปปิดปากเตา้เฮาเนาะขุดเอาดินนี่แหละขุดขุดแล้วก็เอาน้ำมาก,ก่อยนาะาท่านผู้ชม ไปเบิ่งเตาเนาะซึ่งพื้นของเฮากับสิบประมาณนี้นะ้ะททานผู้ชมเนาะได้เต็มเตาแนละ้วเนาะซึ่งได้เฮาดาวลงไว้แล้วเนาะสิบประมาณนี้ตอนเจาะออกรอบเลกเจาะกว้างเนี่ยพนะี่น้องเกือบว่าอันนี้จริง จำนี้เนาะก็เลยจีแบ่งไม่ก็เลยเจาะกว้างเต่าเฮามันอยากโยดเนาะรอบแรกเนาะมันมีหอยว้ำเนาะก็เลยพวกเฮาก็เลยเจาะกว้างๆเนาะแล้วก็โอบไม้เนาะโอบขึ้นไม้ประมาณนี้เนาะพี่น้องกว้างพอได้ก็ได้ลองจีแบ่งเนาะก้อยขีดต้มก่อนพี่น้องเลย เดี๋ยวมื้อนี้เฮาอัดปากเต่าแล้วๆเฮาก็สิจูดเลยพี่น้องอัดปากเต่าแล้วยามใดจูยามนั้นเนาะมนักกันນູມຢ เนาะพี่น้องตอนนี้ก็คือขั้นตอนตีดินให้มันเข้ากันเน,ะน,น,น,นเาะให้มันเข็นแข็นจักน่อยเอาิบไปเป๊ะเอเหยียบเยียบให้เข้ากันเนาะ เนาะพี่น้องหลังจากที่ดินมันได้เข้ากันแล้วกับสิประมาณนี่เนาะอะไรก้อยมันเข้ากันแล้วเนาะโบแล้วพี่น้องโบแล้วเกินไปแล้วกับโบแขนเกินไปเนาะพอดีพองามเนาะพอดีพวงามคือปั้นให้มันเหนียวติดกันก็ถือว่าได้เนาะอืมต่อไปเทาสิไปโอบกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ diêm nam rai nhá có ai <laughs> <laughs> ừ, nhá có nhá tàu nhá mặt ta không đi không hao hao cái gì mà phụ thế đó ไปเรื่อยๆเนาะปวดทีเกินเท่า พี่น้องบันนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะนี่ปิดแล้วเป็นทีห้อยเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮ้าสีปิดแล้วเรียบร้อยเฮาก็สีไปดังไพอยู่ลุ่มเนาะน้องนี่เระ,ะพี่น้องนี่แล้วละบานนี้ก็ได้คือว่าสําเร็จเนาะขั้นตอนนี้เนาะนี่ขั้นตอนปิดปากเนาะพี่น้องคือว่าสําเร็จบ,บ้านมีแต่ ดังไพ่คุ้มไพ่ให้เต่าติดนอกบ้านเองกะปากเต่าข้ากับบน้อยบัวใหญ่แล้วพี่น้องเนาะพอดีเครื่องเต่าบัวน้อยบัวใหญ่แล้วพี่น้องพอดีเครื่องนึ่งใส่เวลาเครื่องมื้อไอ้นาะใส่เวลาไปเครื่องมือพี่น้องพอดีเที่ยงพอดีตอนต่ำโอบเต่าไหม่นาะอย่าเด้อพี่น้องอย่าเด้อเวลาควักนะอย่าสิเจช่อย่าชิ่วช่อเน้นน้อยนะโจ้ของกว้างมันถึงใช้เวลาโดนๆไปที่พี่น้องเจาะน้อยเลยข้าวเดียวอัด มันได้จูดไว้พดรอบหน้าสีเอาพอ้ป้อนมือเนาะพี่น้องเนาะพอลถล่มมือเข่าจุกเอาเนาะหน้าตาสำเร็จเป็นทีมห้อยเนาะนี่ยังสีรูปน้ำพี่น้องเนาะยังสีเอาหน้ามารูปเนาะลูให้มันให้มันเสมอกันเทียงกันนี่เป็นข้างทีสองเนาะที่เฮาเอาลงรอบแรกผ่านไปรอบสองผ่านมาพี่น้องมาลุ้นว่า รอบซองนี่สีได้หน่อยได้ลายบ่อเนาะจากรอบแรกซึ่งรอบแรกได้อะไรก็ทันเขาเก้าสิบได้เก้าสิบสอบเนาะพี่น้องรอบซองนี่มาลุ้นน้ากานเนาะพี่น้องรอบซองนี่มาลุ้นน้ากันว่าเฮาสีได้อะไรเนาะซึ่งรอบสมิทเฮาได้เก้าสิบสอบเนาะพี่น้องเพราะว่ามันใหม่เวิดพี่น้องถ้าบบใหม่นี่ถ้ามันบบใหม่เป็นเทาเวิดนี่น่าจะได้น่าจะได้อมุงร้อยเนาะ ซึ่งเฮาคาดำนาเนาะช่วงนะช่วงดำนาพอดีนี่มาลุ้นไปนํา,า,ากันพีน่น้อง<ะ>ม,มาลุ้นไปนํากันรอบนี้เฮาสิได้เท่าไหร่ขั้นตอนต่อไปดังไพพี่นอ้องแม่ขั<ะ>้นตอนต่อไปดังไพเนาะพี่น้องมาฮอดขั้นตอนนี้กะขั้นตอนดังพี่น้องขั้นตอนดังดังไพสุ่มไพใส่เนาะพี่นอ้องซึ่งยังบบติดมีแต่ควันเนาะพี่น้อง รวนะ <laughs> มไฟใสมไปเนอ <participation> <s uss> ติดแล้วเนะี่น้องหากัเริม่มมีแสงไฟแสงไฟลิบลี เตียงปองนี่ครับกัยังบทันอัดนะพี่น้องเนาะประมาณนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเอามาติดตามเนาะพี่น้องเนาะตอนควัดเนาะอีพีต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เรากกจบจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเพราะว่าถ้าถ้าตอนควัดเลยมันชีดดลเนาะพี่น้องเดี๋ยวเอามา ลงให้เบิ้งเป็นคลิปต่อไปก็แล้วกันเน,ะนะาะมันจะยาวเกินพี่นอ้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่นอ้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะมักมักก็กดไลค์พี่น้องถืกใจก็กดแชร์หายคักแท้ๆก็กดติดตามหมดแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่นอ้อง